ก่อนจะถึงสวนก็จะมีทางลงมา ที่จอดชาน เลยสวนมา อีกหน่อยหนึ่งเพื่อนๆก็จะมีสระสวัสดีท่านผู้ชม เข้าสู่ช่องchaiวินchannel วันนี้จะพาเพื่อนๆมาให้ดู ความอลังการ ระดับอาเซียนเพื่อนๆระดับประเทศอะเพื่อนๆ สถานีกลางบางซื่อเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะพา มาให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศ ความอลังการมาเพื่อนๆตามมาแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าสถานีกลางบางซื่อแล้วนะเพื่อนๆเรามาดูความคืบหน้าและความอลังการของสถานีนี้กันแล้วกัน ดูความอลังการนะเพื่อนๆขนาดนาฬิกา ใหญ่มากเลยเพื่อนๆ อันนี้อยู่หน้าสถานีกลางบางซื่อเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ด้านหน้า ด้านในไม่แน่ เขาให้รอพอให้เข้าไปดูหรือเปล่าเพราะจะกีด การทำงาน ดูไฟ เสานี่ ไฮเทคมากเพื่อนๆยื่นออกมาสองข้าง คล้ายๆมนุษย์อวกาศเลยเพื่อนๆ หุ่นยนต์อะมนุษย์หุ่นยนต์อะ จะมีลำโพงเสริมเข้ามาอีกตัวเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆดูไฟมนุษย์ต่างดาวหุ่นยนต์นะเพื่อนสวยงามมากเลย ก็คือเรียงยาวไปเลยเพื่อน อันนี้บรรยากาศด้านหน้านะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นฝ้าแบบยื่นเป็นสามเหลี่ยมนะเพื่อน แต่ไม่ใช่ฝ้านะเพื่อน ไม่ดูบรรยากาศสนามแข่งรถนะเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่เพื่อนๆ ก็คืออยู่หน้าสถานีแล้วเพื่อน ทาง ไปที่ลานจอดรถ ใต้ดินนะเพื่อนที่จอดรถสูงไม่เกิน 2.10 เมตร อันนี้ทางลงไปที่จอดรถ ชั้นใต้ดินนะเพื่อน ก็จอดได้ประมาณ1,000 กว่าคันได้นะเพื่อน มาให้ดูบรรยากาศตรงสวนดีกว่าเพื่อน อันนี้ก็คือปลูกใหม่แล้วเพื่อนเริ่ม แตกกิ่งสาขาขึ้นมาใหม่แล้วเพื่อน เพื่อน ก่อนจะถึงสวนก็จะมีทางลงมา มีไฟประดับข้างๆสวยงามเหมือนกันนะเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดู สถานีกลางบางซื่อ เขาก็จะย้ายจากหัวลำโพงมาสถานีกลางบางซื่อนี่แหละเพื่อนๆ ที่จอดจักรยานนะเพื่อนๆ อยู่ด้านหน้าสถานีเลย ก็คือมีจักรยานก็เอามาจอดได้เลยล็อกล้อได้ตามสบายเลย ช่วงนี้จะมีรั้วกั้นอยู่นะเพื่อนๆก็คือยังไม่เปิดใช้บริการ อันนี้เราอยู่ด้านขวามือนะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นเสาธงชาตินะ เพื่อนๆ ด้านขวามือนะเพื่อนบรรยากาศคนงานก็กำลังทำงานอยู่เพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆมาดู ด้านขวามือ เรียกว่าด้านข้างก็ได้เพื่อนๆก็คือมีรางเยอะมากเลย มีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเข้ามาดูให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้เป็นนั่งร้านก็คือการก่อสร้างนะเพื่อนๆ นี่มีป้อมด้วยนะเพื่อนๆ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูความคืบหน้าของสถานีบางซื่อเพื่อนๆอันนี้เป็นสัญญาณรถเข้าออกนะเพื่อนๆความอลังการ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆก็คืออยู่ใต้รางรถ BTS ก็จะมีที่จอด เหมือนกับที่สวน อีกฝั่งหนึ่งเลยนะเพื่อนๆความอลังการเป็น10รางเลยเพื่อนๆก็คือ ต่อไปอนาคตอาจจะมี อันนี้ตู้ควบคุมไฟนะเพื่อน นี่รถเครนยกเพื่อนก็คือ ต่อเติมราง ติดไฟอยู่ใต้ รางรถไฟเพื่อน ใต้คาน ความยิ่งใหญ่อันนี้อยู่ด้านข้างนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเส้นๆนี้เป็นรางไฟนะเพื่อนก็คือสายไฟนี่แหละเพื่อนๆ มาเพื่อนๆมาให้ดูบรรยากาศกันต่อ ที่เก็บของทำแบบ เมื่อก่อนนะพี่เอมี ก็คือสไลด์ได้อะ ประตูเก็บของอะเพื่อนๆ ที่จอดชานชาลานะเพื่อน เข้าสู่ชานชาลาสถานีกลางบางซื่อ มาดูตรงข้ามสถานีมาเพื่อน SCG มีตึกสีขาวแล้วก็ตึกสูง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานชุมทางบางซื่อ ก็สถานีรถไฟแหละเพื่อนก็ยังใช้ปกตินะเพื่อนก็ใช้ควบคู่กันไปเลย มองเห็นเลย บ้าปะเนี่ย ไอ้ที่สี่เหลี่ยมใหญ่ๆที่เป็นปล่องนะเพื่อน เป็นปล่องยื่นๆออกมาที่ระบาย แอร์เพื่อน ส่วนตรงนี้ที่สี่เหลี่ยมน่าจะเป็น ที่บอกปล่องแอร์เมื่อกี้ก็จะมีประตูหลายประตูมากเลยเพื่อนคล้ายๆชิลเลอร์เพื่อนก็คือมีประตูเปิดเข้าไปเพื่อน หัวลำโพงก็จะย้ายมาจาก หัวลำโพงก็ย้ายมา สถานีกลางบางซื่อเพื่อนๆ หัวลำโพงก็จะเป็น ประวัติศาสตร์ไปเพื่อนๆ ก็คือจะเป็น พิพิธภัณฑ์ ก็เพื่อนๆคอยติดตามต่อไปแล้วกันนะเพื่อนๆ พนักงานก็กำลังทำงานอยู่นะเพื่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟ บางซื่อนะ เพื่อนๆ ตรงนี้เป็นที่เก็บขบวนรถไฟนะเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะเพื่อนมาให้ดู การทำความสะอาดของรถไฟ ที่เพื่อนๆขี่กันทุกคน นี่เพื่อนมาดูบรรยากาศ ก็จะมีคล้ายๆที่ล้างรถอ่ะเพื่อนๆก็คือมีที่ปั่นสีน้ำเงิน สองฝั่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อน มันเป็นคล้ายๆโดมอะเพื่อนๆมีทั้งหมดก็ประมาณ 6-7 อันนะเพื่อน ข้างละ 6 อีกข้างหนึ่งก็ 6 เป็น 12 อันเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นราง เลยสวนมา อีกหน่อยหนึ่งเพื่อนๆก็จะมีสระเก็บน้ำอยู่เพื่อนๆตอนนี้ก็ น้ำก็ได้ปริมาณแล้วนะเพื่อนๆตรงกลางก็จะเป็นน้ำพุแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะเพื่อนๆ อยู่หน้าสถานีเลยเพื่อนๆสถานีกลางบางซื่อ คล้ายๆสนามบินเลยเพื่อนๆความยิ่งใหญ่ พอๆกับสนามบินเลยนะเพื่อน ความใหญ่ก็ระดับประเทศนะเพื่อนๆ ระดับอาเซียนก็ว่าได้ ส่วนวันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะเพื่อนๆ